ข่าวค่ำวันนี้นะเริ่มที่มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดที่เมื่อวานนี้เนี่ยมีการประชุมแล้วก็มีการแถลงข่าวในช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยนะล่าสุดวันนี้เองราชกิจจานุเบกษาออกประกาศเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับข้อกำหนดในการบังคับใช้
ครับ
แล้วก็ทางโฆษกสบคนะครับคุณหมอทวีสินวิษณุโยธินก็ได้มาแถลงในรายละเอียดย้ำเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันสำหรับ 10 จังหวัดที่เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับก็คือที่เราเรียกกันคุ้นเคยว่าเป็นพื้นที่สีแดงเข้ม สีแดงเข้มเนี่ยตอนนี้ 10 จังหวัดเนี่ยนะฮะก็คือมีทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 6 จังหวัดมีอะไรบ้างมีกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครอันนี้ 6 จังหวัดของกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็บวกกับ 4 จังหวัดภาคใต้นราธิวาสปัตตานียะลาและก็สงขลานะฮะ10 จังหวัดนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิว เป็นที่ชัดเจนครับบอกว่าห้ามออกจากบ้านนะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นภาษากฎหมายคือห้ามออกจากเคหสถานนะฮะตั้งแต่เวลา
อืม
3 ทุ่มจนถึงตี 4ยกเว้นมีเหตุจำเป็นหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติงานอย่างเช่นนะฮะอาจจะเป็นผู้ป่วยที่ต้องพบแพทย์อันนี้เป็นเหตุที่จำเป็นนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานอย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์ผู้ขนส่งสินค้าอาหารยาเครื่องมือแพทย์สินค้าอุปโภคบริโภคผลผลิตทางการเกษตรไปรษณีย์ผู้ปฏิบัติงานขนส่งสาธารณะผู้ปฏิบัติงานตามรอบเวลาโดยคนที่ออกจากเคหสถานหลัง
จำเป็น
3 ทุ่มเนี่ยเขาบอกว่าต้องมีเอกสารหลักฐาน
อืม
มาแสดงต่อเจ้าพนักงานเพื่อยืนยันความจำเป็นด้วยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมหรือตั้งแต่เที่ยงคืนวันอาทิตย์นะฮะแล้วก็จะบังคับใช้เนี่ยอย่างน้อย 14 วันแล้วก็ตรงนี้มีบทลงโทษด้วยนะฮะผู้ใดฝ่าฝืนเนี่ยก็จะมีบทลงโทษนะฮะตามพรกฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 กันด้วยนะครับ
และนอกจากนี้นะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ยจะมีมาตรการที่แยกออกมาจาก 10 จังหวัดเมื่อกี้ก็คือใช้เฉพาะ 6 จังหวัด
ครับ
ก็คือมีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการสมุทรสาครเขาจะมีข้อกฎที่เพิ่มเข้ามาก็คือร้านสะดวกซื้อตลาดโต้รุ่งเนี่ยเปิดได้ตั้งแต่ช่วงตี 4ถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับปิดห้างสรรพสินค้าโดยเปิดได้เฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตร้านอาหารธนาคารร้านขายยาสถานที่จำหน่ายอุปกรณ์มือถือการสื่อสารหรือสถานที่เปิดเป็นจุดฉีดวัคซีนอันนี้เปิดได้จนถึง 2 ทุ่ม
ครับ
ต่อมาก็คือร้านขายอาหารเครื่องดื่มเปิดได้จนถึง 2 ทุ่มและเปิดได้เฉพาะให้ซื้อกลับไปทานที่บ้านเท่านั้น และก็ยังต้องปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการระบาดของโรคนะครับอย่างเช่นสปา สถานเสริมความงามนะครับอันนี้ต้องย้ำนะครับว่าสถานเสริมความงามนะครับอย่างเช่นคลินิกทำหน้าต่างๆนะครับจิ้มหน้าฉีดโบท็อกซ์อย่างนี้ตอนนี้ปิดนะครับรวมไปถึงนวดแผนโบราณทั้งหมดนวดเท้าก็ไม่ได้ตอนนี้
ครับ ไม่ได้ ครับ นวดเท้าก่อนหน้านี้มีผ่อนคลายให้นวดได้แต่ว่ารอบนี้ประกาศออกมาชัดเจนว่านวดเท้าเนี่ยก็ไม่ได้นวดแผนโบราณปิดทั้งหมดนะครับ
ถูกต้องนะครับ ไม่ได้นะครับ ยังรวมไปถึงขนส่งสาธารณะนะครับเปิดได้นะครับแต่ว่าเปิดตั้งแต่ตอนตี 4ถึง3ทุ่มเท่านั้น
อันนี้ก็จะล้อกับเรื่องของการห้ามออกจากบ้านด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ห้ามการรวมกลุ่มทำกิจกรรมเกิน5คนทีนี้มาพูดเมื่อกี้สถานเสริมความงามหลายคนสับสนกับ
ครับ
ร้านเสริมสวยนะครับร้านเสริมสวยหรือร้านตัดผมเนี่ยเปิดได้นะครับแต่ว่าทำได้เฉพาะกิจกรรมหรือว่าธุระอันเสร็จเร็วๆอย่างเช่นสะซอยใดอย่างนี้เป็นต้นทำได้นะครับและไม่อนุญาตให้นั่งรอในร้านด้วยเพราะฉะนั้นทำสีเอยอะไรเอยที่ต้องใช้เวลานานๆอันนี้ต้องยกไปก่อนเว้นไปก่อนทำไม่ได้ช่วงนี้ครับ
อ๋อ ครับ ก็จะเป็นการตัดสะซอยที่ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงไม่เกิน2 ชั่วโมงอันนี้นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะไปใช้บริการเขาบอกว่าอยากให้เป็นลักษณะของการจองไว้ก่อนจะได้ไม่ไปนั่งรอกันที่ร้านนานๆนะครับ
สัก เป็นประมาณนั้น จองคิว
ส่วนประกาศที่มีผลใช้ทั่วประเทศนะฮะสักครู่เนี่ยเป็นเฉพาะ10จังหวัดนะฮะแล้วก็จะมีรายละเอียดเฉพาะ6จังหวัดแต่ทีนี้สำหรับประกาศที่มีผลทั่วประเทศก็คือเรื่องของการขนส่งสาธารณะทุกประเภทก็ได้มีการขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยไปจัดระบบจัดระเบียบเรื่องของจำนวนรวมถึงช่วงเวลาของการเดินรถให้สอดคล้องให้เป็นไปตามมาตรการควบคุมโรคก็คือพูดง่ายๆคือว่าอาจจะไปลดอาจจะไปจำกัดรอบของการให้บริการโดยเฉพาะเที่ยวรถหรือว่าการเดินทางข้ามจังหวัดในช่วงหลัง3ทุ่มนะฮะเพราะว่า3ทุ่มถึงตี
ครับ
4เนี่ยเราต้องการที่จะงดการเดินทางในช่วงนี้ก็จะไปลดหรือว่างดเดินรถในช่วงนั้นนะครับเดินทางให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะที่จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับ10จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าเกิดรถออกจากกรุงเทพ3ทุ่มไปถึงภาคใต้ตอนเช้าอันนี้หลังจากนี้อาจจะไม่มีนะฮะเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรการต่างๆที่ออกมา สำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยก็ให้ประชาชนทั่วประเทศตอนนี้ต้องบอกว่าขอให้ชะลอการเดินทางโดยไม่จำเป็นนะฮะโดยเฉพาะ10จังหวัดสีแดงเข้มเนี่ยถ้าเกิดคุณเดินทางเนี่ยหลังจากนี้ต้องบอกว่าไม่สะดวกอย่างแรงนะอาจจะเจอกับเรื่องของการตั้งด่านควบคุมจุดตรวจจุดสกัดต่างๆแบบเข้มงวดนะฮะลองไปฟังเสียงของท่านโฆษกสบคกันหน่อยครับ
อันนี้ก็ประกาศใช้ทั่วประเทศนะครับ ให้ประชาชนหลีกเลี่ยงหรือชะลอการเดินทางข้ามพื้นที่จังหวัดในช่วงเวลานี้โดยไม่มีเหตุจำเป็นเพื่อประโยชน์ส่วนรวม กรณีจำเป็นเนี่ยต้อง อาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับและอาจจะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าปกติ เช่นอาจจะมีด่านมากขึ้นจำนวนต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นโดยฝ่ายมั่นคงฝ่ายปกครองก็จะได้เพิ่มจำนวนตรงนี้ขึ้นมานะครับ